เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุคนครับผม เมื่อนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของเซียนป่าตาล วันจันทร์ที่ยี่สิบสามตุลาสองห้าหกหก เมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบลาวพัฒนาออก บนก็ออกศูนย์ศูนย์เจ็ด ล่างก็ออกสองศูนย์ พี่น้องเฮาโศกหมานกับเซียนป่าตาลบ่ เข้าตัวตรง เข้าตัวตรงตัวเน้นพร้อม ของเซียนป่าตาล เน้นสี่เก้าสามเก้าสามศูนย์สองศูนย์เข่าตัวเน้นพร้อมพี่น้อง เข่าสองศูนย์ตัวเน้นพร้อมนี่ ของเซียนป่าตาล
จับจับเอามือกูมาเลย
ของเซียนป่าตาลเข่าสองงวดติดละพี่น้อง ส่วนเลขวิ่ง ส่วนเลขวิ่งนั่นสองกับสี่ ก็เข่าสอง จับคู่ก็เข่าสองศูนย์ เข่าตรงๆ เข่าล่างตรงๆ
จงไว้บักเตอร์นะเด้อเด้อ
วันจันทร์ที่ยี่สิบ ยี่สิบพนะ ยี่สิบผ่านมาแล้วมายี่สิบดูเถอะ วันจันทร์ที่ยี่สิบสาม อ๋อเขียน วันจันทร์ที่ยี่สิบสามเขียนถือว่าล่ะ ถูกอยู่ หกหก ลาวพัฒนา บน
มึงเอาไว้บักเกอบ่ล่ะ
บนล่าง
มันสิเลี้ยงนิดเดียวแม่งมันสิจงไว้เกอน้ำ
บนล่าง
อืมบัวก็จงไว้บักเกอบักเกอ
บนล่างวิ่งลูด สาม สี่ เสี้ยนปลาตานเพิ่นสิให้เป็นบนล่างทุกงวดเด้อพี่น้องเอ้ย จับคู่ สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ตัวกัน เอ้า อ๋อตัวกัน ตัวกันคือหนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ส่วนเลข วิ่งรูดสามกับสี่เน้นที่ เน้นที่สาม เน้นที่สาม สามกับสี่เน้นที่สาม ส่วนตัวเน้นจับคู่ สามเก้า สามเก้า สามศูนย์ สามเก้าสามศูนย์ สามหนึ่ง ติดสี่กับตัวกันตัวร่อง ให้ว่าเน้นติดสาม บนล่างวิ่งรูดสามกับสี่เน้นที่สาม อันนี้คือตัวกันตัวร่องติดสี่ สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง ตัวกัน หนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์อันนี้คือตัวกัน เซียนปาตาน เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับผม วันจันทร์ที่ยี่สิบสามตุลาคมสองห้าหกหกลาวพัฒนา เซียนปาตานบนล่างวิ่งลูดสามกับสี่ เน้นที่สาม ส่วนจับคู่กับสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่ง ส่วนติดสี่กับสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง ตกกันก็คือหนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์ ส่วนตัวเน้นก็เน้นติดสามก็คือสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่ง เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมากระจัดคัดกระพานได้ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง อ่ะก็ขอบคุณเซียนปาตานหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา เบื้องควบคู่ของเก่าพี่น้อง ของเก่านี่ก็คือ ของเก่าก็คือเขา สองศูนย์ตรงๆอันนี้คือของเซียนปาตาน เลขวิ่งกับเขาสอง เอาตามนี้ครับผม วันจันทร์ที่ยี่สิบสามสองทุ่มครึ่งขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆแห้งๆสู้ผู้สู้คน ก็อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน เงินไหลน่องทองไหลมา เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม